คอนโดลับใกล้ MRT สุทธิสารแค่3นาทีที่ข้างนอกดูงงๆข้างในคืองงกว่า
แต่ หลายคนเดินเข้ามาคือคิดว่ามาผิดที่กุ๊กกูแต่พอเข้ามาเท่านั้นแหละไพเลย
ดู ส เป็นห้องที่ให้เฟอร์มาล้นๆเครื่องใช้ไฟฟ้าครบทั้งทีวีตู้เย็นเครื่องซักผ้าอินต่างๆมีหมด
ดู ที่นี่เลย Regent รัชดาทาวเวอร์
คอนโดเก่า 30 ปีที่เข้าอายุชั้น 30 กำลังแจ๋ว
เห็นแบบนี้แต่อย่าดูถูกคอนโดเก่านะน้องแข็งแรงมาก
เพราะโครงสร้างยุคก่อนเนี่ยเขาสร้างมาแบบแน่นหนา
แข็งแรงคงทนและปลอดภัยสูง
ใครบอกคอนโดมือสองไม่คุ้มแกมาดูทางนี้
ห้องขนาด 28 ตารางเมตรไซส์กำลังดี
เห็นเฟอร์แน่นๆแบบนี้แต่ไม่รู้สึกอึดอัดเลย
จัดสรรพื้นที่มาให้อย่างลงตัว
ลากกระเป๋ามาใบเดียวก็เข้ามาอยู่ได้เลย
ในพาราผ่อนแค่6ใบเทา
ใครไม่งงฉันงงแล้วหนึ่ง
แถมห้องยังติดวิวสระว่ายน้ำแบบนี้โคตรจะเลิศ
คือ ส่วนกลางก็มีทั้งฟิตเนสและสระว่ายน้ำ
แถมค่าส่วนกลางก็ถูกมากตารางเมตรละ1ใบเขียว
แล้วทำเลดีมากนะห่างจากเอ็มน้ำเงินแค่3นาที
จะอยู่เองก็เดินทางสะดวกเลยว่าเป็นคอนโดลับที่ข้างนอกธรรมดา
บอก แต่ข้างในคือ hidden gem สุดๆ
ที่สำคัญราคาเบาๆผ่อนเริ่มแค่6ใบเทา
ปล่อยราคานี้แหละ ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยไม่ควรพลาด ใครสนใจติดต่อมาได้เลย
นะ